มึงท้ากูเหรอ
เออ
มึงเลิกกับใคร
ครับ
ดีลองเปิด
เห็นไหมเรียบร้อยนะผม
เดี๋ยว ลองเขย่าใหม่สิ มึงไส้แตกแน่ กูแทงไม่เลี้ยง เต็งสี่สี่พัน
เป็นไม่เล่นน้อยๆก่อนหรอทีละห้าร้อยสามร้อยก่อน
ต้องเข้าใจนะไอ้น้อง เวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย พี่ทุ่มสุดตัว
เดี๋ยวทีหลังอย่าขยุมเสื้อผม
ทำไมอ่ะ
มันยับ
ขอโทษ
เป็นสี่สี่พัน
อืม
เปิดแล้วนะ
เฮ้ย พี่ <laughs> เป็นคนลงทุนพี่ต้องเปิด บังไฟนะ ไม่น่าเชื่อ สี่หนีรอดการจับกุมไม่ได้ยังไงวะ
เรียบร้อย <coughs> หมดเลยสี่พันทีเดียวเลยนะไปไปโรงพัก
เดี๋ยวค่อยไป อืมจะรีบไปไหนเล่า ลง